สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับพบกันตอนบ่ายนะครับวันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆครับพระเครื่องหลักสิบนะครับผม นะครับหนึ่งรายการครับพี่ๆครับเนี่ยหนึ่งรายการครับน้องคิด 80 บาทบวกค่าส่ง 20 บาทครับแต่ตก 100 บาทรวมส่งนะครับนี่นะครับแบบนี้เลย100 บาทรวมส่งต่อ 1 เหรียญนะครับผมแต่ถ้าพี่ๆเหมาไปเลยครับ5รายการผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับนี่ฮะ3 4 5นี่ฮะพี่ๆชอบพี่ๆปิด5รายการอย่างนี้เลยครับน้องคิดแค่250 บาทรวมส่งครับ250 บาทรวมส่งครับตกเหรียญละ50 บาทนะครับผมไม่แพงเลยนะครับผมคุ้มมากๆนะครับคุ้มกว่าปิด1เหรียญนะครับ1เหรียญเนี่ยนะครับผมจะตก80 บาทนะครับแล้วก็ค่าส่ง20 บาทจะตก100 บาทรวมส่ง1เหรียญขึ้น100 บาทรวมส่ง ถ้า5เหรียญแบบนี้นะครับน้องคิดแค่250 บาทนะครับผมรวมส่งด้วย นะครับตกเหรียญละ50 บาทนะครับคุ้มแน่นอนนะครับลองดูได้นะครับผมเข้ามาชมได้เลยนะครับผม ราคาสุดย่อมเยานะครับพี่ๆครับมาเรามาดูที่รายการแรกนะครับผม นะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ นะครับหายากมากๆครับ นะครับหายากมากๆครับพี่ๆเลือกมาเลย5รายการครับพี่ๆครับ นะครับ5รายการครับพี่ๆครับ250 บาทครับผมส่งให้ฟรีด้วยนะครับผม นะครับผมคิดค่ารวมส่งแล้วครับอันนี้หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการที่2ครับพี่ครับ นี่ครับ ถ้าเหรียญเดียวด้านหลังเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ เหรียญนี้สร้างในปี 2538 นะครับ ถ้าเหรียญเดียวมันจะมีค่าส่งอ่ะพี่ๆ20 บาทอ่ะ นะครับก็คือ100อะครับถ้าเหรียญเดียว100จบครับพี่100คือรวมส่งแล้วนะครับ ราคาสุดย่อมเยานะครับพี่ๆนี่ฮะหลวงปู่สุขครับ นะครับผมปิด5เหรียญเลยนะครับผม250 บาทเองตกเหรียญละ50 บาทคุ้มแล้วพี่ๆนะครับอันนี้เป็นพระเจ้าตากสินนะครับ นี่มีโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับเข้ามาชมกันได้นะครับพระเครื่องหลักสิบพี่ๆครับราคาสุดย่อมเยาด้านหลังเป็นองค์พญาครุฑนะครับนี่ แบตก็จะหมดแล้วเนี่ย นี่ฮะ6อันนี้เป็น25นะครับไม่ได้บอกพศที่สร้างไว้แต่เหรียญน่าใช้มาก นะครับนี่ครับ ลองดูครับพี่ราคาแบ่งปันครับพี่ครับนี่ครับขอบตัด นะเดี๋ยวให้ดูขอบตัดด้วยนะครับนี่ นะครับ ปิด1เหรียญ100 บาทนะครับรวมส่งเลย เหรียญนี้ครับผมเกสโรภิกขุ นะครับเป็นเหรียญเก่าแล้วเนี่ยพี่ปี20นะครับ2 เมษายนปี20นะครับเป็นพระดีที่น่าใช้ นะครับมาเรามาดูรายการต่อไปกันเลยไปไวๆนะครับพี่ๆ หลวงพ่อคูณครับนี่ครับ นี่ครับมีลุงนิดๆนะครับองค์นี้ นี่ ด้านหลังครับมหาโหดครับพี่ๆครับนี่ครับ ออกวัดบ้านไร่ครับพี่ติดลุงนะครับปี38นี่ครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม ทรงเสด็จนะครับเนี่ยบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่ฮะตรงพระบรมสารีริกธาตุมีลุ้งด้วยนะครับ นี่ครับขอบตัดนะครับพี่ ปี3กว่าตัดฉีกนะครับ นี่ นะครับ แคปภาพได้ครับทักหาน้องตามช่องทางนี้ได้นะครับช่องทางของบอยนะโอนเงินก่อนนะครับไม่ได้มีบริการเก็บปลายทางนะครับ อย่าลืมถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับก่อนแกะพัสดุ ด้านหน้าครับเป็นพระพุทธเมตตาออกวัดกระทิงครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเขียน นี่ครับพระทางจังหวัดจันทบุรีครับลุงมหาโหดครับพี่ๆครับ นี่นะครับพี่ นะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเขียนครับพี่ครับเกจิดังแห่งจังหวัดจันทร์นะครับ จันทบุรีนะครับนี่หลวงพ่อเขียน นะครับนี่ นะครับนี่ดูเจาะนะครับ พระเดิมๆสวยๆครับพี่ๆนี่ฮะขอบตัดนะครับ ด้วยเวลาเดี๋ยวน้องก็จะไปแบบไวๆนิดนึงนะครับพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับไม่ต้องเกรงใจ นะครับความจำเครื่องเต็มบางทีผมมีรูปมีอะไรเยอะ นะครับก็อาจจะเวลาไม่นานนะครับคลิปมันอาจจะตัดไปก่อนนะครับ เรากำลังลงกล้องกันอยู่คลิปอาจจะตัดไปก่อนนะพี่นะต้องขอโทษขออภัยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อคูณครับพี่ครับวันนี้มีเยอะนะครับเป็นพระบ้านๆนะครับลองดูได้นะครับมีลุงนะครับนี่ครับ นะครับ5รายการคุ้มครับ5รายการเลยนะครับนี่ครับ ปี38นะครับนี่ มี2รายการเหมือนกันเลยนะเนี่ยนี่ครับ เนี่ยนะครับ เหรียญก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็จะออกสว่าง เงาเงาสว่างสว่างนิดนึง นะครับแต่ด้านหลังตรงนี้ก็มีลุ้งนิดนึงแต่ด้านหลังเหรียญเนี้ย มีลุ้งกว่า นี่ฮะใบตัด นะครับผมน้องส่งให้พรุ่งนี้นะครับ นะครับ ค่าขนส่งเกิน20 บาทไปออกให้ครับไม่เป็นไรนะครับ100รับจบนะครับพี่ๆครับเหรียญหนึ่งก็คือรวมส่งแล้ว100 บาทนะครับ ก็มีพี่ๆหลังไมค์หาบอยนะครับ ว่า ลดค่าขนส่งหน่อยได้ไหมลดค่าพระลงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับได้ครับพี่ๆครับได้อยู่แล้วครับพี่ๆคนละครึ่งทาง นะครับเดี๋ยวนี้ปี2538นะครับ นี่ครับ รุ่นรวยรวยรวยนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ ได้เลยครับเหรียญละ80ครับพี่ถ้าเกิดว่าบวกค่าส่งด้วยก็คือ100 บาท รวมส่งแล้วนะครับแต่ถ้าพี่ปิด5รายการนะ5เหรียญนะครับ250 บาทก็คือรวมส่งแล้วก็เฉลี่ยตกเหรียญละ50 บาทเอง นะครับ รุ่นนี้รุ่นกูสร้างเมืองนะครับลองดูได้นะครับ แต่นี้ผ่านการใช้มานะครับผมแต่ก็ยังถือว่า นะครับน่ารักอยู่นะครับผม ยังน่ารักอยู่นะครับเดี๋ยวนี้สร้างในปี2538นะครับ ยังน่ารักอยู่นะครับนี่ นะครับลองดูนะครับ แคปภาพได้นะครับเดี๋ยวน้องถ่ายรูปหน้าหลังชัดๆให้ดูนะครับ ทักไลน์ได้ทัก Facebook ได้นะครับอันนี้เป็นเหรียญร5นะครับ เหรียญเสด็จพ่อนะครับนี่คมๆสวยๆนะครับกติกาเราก็ตั้งไปเรื่อยๆพี่ๆนะครับราคานะครับตั้งไปจนกว่าจะโดนใจนะครับเหรียญนี้ปี37นะครับสระบุรี นะครับนี่ สร้างมณฑป วัดพระพุทธบาทนะครับ ค่าขนส่งน้องลดลงนะครับพี่ครับ เข้าใจนะครับพี่ สถานการณ์ตอนนี้มันก็ ต้องใจเขาใจเรานะครับช่วยๆกันไป นะครับน้องคิดค่าขนส่งแค่20 บาทครับ นะครับพระ80ค่าขนส่ง20 100รับจบ นะครับผมแต่ถ้าปิด5องค์เนี่ยนะครับจะคุ้มกว่า นะครับ5องค์น้องคิดแค่250 บาทครับรวมส่งแล้วด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อวรนาถโอ้โหลุงมหาโหดเลยครับเนี่ย ปี2532นะครับถ้าเอา5เหรียญนั่น250 บาทนะครับ หลวงพ่อเคลือบ250 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆไม่ได้บวกค่าส่งแล้ว นะครับก็คือจบแล้วนะครับ250 บาทก็คือ ส่งให้ด้วยนะครับก็ตกเฉลี่ยเหรียญละ50 บาท พี่ๆทุนผม40ผมได้10 บาทเอง นะครับผม มันก็คือแบบสุดๆเหมือนกันนะครับพี่ๆครับ อันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับทรงสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ด้านหลังครับพี่ๆที่ระลึก21มค14นะครับ พระปี14พิโลกนะครับนี่ นะครับ กติกาง่ายๆเลยพี่เนาะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ครับมีลุงประหลอดนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เข้ามารับชมคลิปเนี่ยนะครับขอบคุณมากๆชอบรายการไหนแคปภาพได้เลยครับพี่เดี๋ยวนี้ปี30ครับ นะครับ80 บาทครับพี่ๆครับ นะครับถ้าปิด5เหรียญเนี่ย250 บาทครับรวมส่ง นะครับผมแต่ถ้าปิดเหรียญเดียวจะ80แล้วก็รวมส่ง20 บาทก็คือ100 บาทนั่นเอง100 บาทคือจบเลยนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อแพร่นะครับ เนี่ย วัดพิกุลทองนะครับนี่ครับ ก็อาจจะแบบว่า จมูกยังเต็มอยู่นะครับช่วงใบหน้าหลวงปู่ก็หลวงพ่อก็อาจจะมี นะครับผ่านการใช้มานิดหน่อยครับพี่ๆครับนี่ครับ ก็มีนิดหน่อยครับพี่ๆ ปี2116นะครับเนี่ยนะครับ เลือก5รายการคุ้มกว่าครับ5รายการเลย นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมอันนี้เป็นสมเด็จโตนะครับนี่ครับ มีลุงนะครับนี่ อ๋ออันนี้จะเป็นด้านหน้าเมื่อกี้ด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับนี่ครับ รอ5เลิกทาสนะครับโอ้โหเป็นพระดีนะเนี่ย โอ้โห นี่ครับเป็นพระบ้านๆด้วยพี่ น่าเก็บมากนะเหรียญนี้นะครับ ร5เลิกทาสผมไม่เคยเจอเลยอ่ะ น่าเก็บมากนะครับน่าเก็บสะสมครับ อันนี้ ครบ7รอบโอ้โหลุงมหาโหดมาก เดี๋ยวนะหลวงปู่อะไรเนาะนี่ ชนะจนนชาลิติ หลวงปู่ทิมครับผมหลวงปู่ทิม วัดพระขาวอยุธยาครับปี2540นะครับ ด้านหลังมีอักขระเลขยันต์นะครับพี่ๆนี่ฮะ หลวงปู่ทิมนะครับ เหรียญคมมากครับปี40ครับพี่ๆครับ วัดพระขาวอยุธยานะครับนี่นะพระดีที่น่าใช้นะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับต่อไปครับเป็นเหรียญคุณยายเท้านะครับ คุณยายเท้านะครับนี่ท่านก็จะนั่งถือดาบเนาะ พื้นตึงๆนะครับนี่ฮะ มาชมด้านหลังกันนะครับเป็นองค์พระประธานนะครับนี่ครับ นะครับด้านหลังก็จะเขียนว่า วัด อะไรพี่ พบยายเท้าคุณ วัดพบยายเท้าเหรอครับ เป็นเหรียญที่ ไม่เคยเจอนะครับเป็นเหรียญที่คงไม่ได้สร้างเยอะหรอกคงสร้างเป็นที่ระลึกเป็นวาระอะไรอย่างงี้ป่ะนะครับ น่าเก็บนะแต่สำหรับคนที่เก็บนะครับ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมทำเป็น2 EP เนาะ EP ที่2นะมีอีกนะครับ พระค่อนข้างเยอะนะพี่ๆ EP เดียวคงไม่หมด อันนี้เป็นเหรียญพระเจ้าทรงธรรมนะครับนี่ครับณชาลิตินะครับ นะพระเจ้าทรงธรรม ด้านหลังนะครับผม วัดพ่อเขาตกพระพุทธบาทปี2521นะครับ ปี2521นะครับ นี่เป็นพระบานๆพระย่อยๆนะครับพี่ หลัก10เองนะครับ80 บาท นะครับน้องขอบวกค่าส่งแค่20นะครับ100ต่อ1เหรียญนะถ้าพี่ๆปิด5เหรียญนะครับคุ้มนะครับ5เหรียญน้องคิดแค่250 บาทเอง รวมส่งแล้วด้วยนะครับผมนะครับจะคุ้มกว่า หลวงพ่อโสธรธรรมกายนี่ครับ อันนี้จะผิวนะครับลมดำนะ เดี๋ยวจะมีผิวสว่างๆด้วยนะครับวัดแก้วกัลยารามสมุทรสาครครับนี่ นะครับนี่ รายการต่อไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับมีลุงประหลอดด้วยนะครับนี่ นี่นะครับ เรื่องหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับผมเหรียญนี้สร้างในปี56ครับ แต่สวยมากๆครับนี่ครับ สวยมากๆพี่ๆ นะครับด้านหลังมีลุงนะพี่นะ นี่ครับ สวยมากๆครับ ปี56ก็11ปีนะครับ นี่ฮะเป็นพระดีที่น่าใช้มากๆครับ เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับต่อไปเลยนะครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่ นะครับ คมๆยังคมอยู่นะครับพี่ๆเหรียญนี้นะครับผม นี่ฮะ ปี27ครับพี่ นะครับเป็นพระหลักร้อยนะครับพี่ๆสวยๆเต็มๆคมๆเป็นพระหลักร้อยนะครับ น้องคิดแค่80ครับพี่ๆลองดูได้นะครับปี27ครับ ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับพี่ๆครับนี่ นะฮะเหรียญเจ้าสัวไม่ทราบ ว่าที่ไหนเดี๋ยวนะขอดูสักครู่ หูเชื่อมด้วยมั้งเนี่ย หูเชื่อมด้วย องค์พ่อศิลาแรง วัดสัมปทานปี2535นี่ฮะพระหล่อนะครับ พระหล่อ นะครับนี่ฮะ แต่ใบเก็บงานนะครับหูเชื่อม นี่ครับ เป็นรอยแตกรอยลานนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของพระหล่อนะครับ นี่ฮะฟอร์มนี้สวยนะครับกระไหลเต็ม นะครับฟอร์มนี้กระไหลเต็มนะครับจมูกโด่งๆนะครับนี่ฮะลงกล้องยากนิดนึงพี่ๆพระกระไหล นี่เห็นไหมกระไหลเต็ม ปี27ครับนี่ครับเห็นไหมครับคมๆนะครับ จะเป็นเหรียญเนี้ยนะครับก็จะคนละทรง เนี่ยคนละทรงครับ คนละแบบนะครับคลาสสิกคนละแบบ ต่อไปครับหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับนี่ นะครับจมูกเต็มๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นะพระกะไหล ต่อไปนะครับเป็นเหรียญนะครับในหลวงรัชกาลที่5ครับเสด็จพ่อร5นั่นเองนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็มีพระมาภิไธยนะครับนี่ สร้างในปี2536นะครับเหรียญนี้สร้างในปี36นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ นะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆนี่ครับใบตัด นะครับเหรียญตึงๆนะครับ นะครับนี่ ต่อไปเลยนะครับ โอ้เหรียญนี้ มีลุงประหลอดด้านล่างนะครับ หลวงพ่อโสธรครับฉะเชิงเทรานะครับนี่ นะฮะพระพุทธโสธรนะครับ วัดโสธรวรารามนะครับลุงประหลอดนะครับเหรียญนี้ก็สวยมากครับด้านหลังมีลุงประหลอดเหมือนกันครับ นะฮะรุ่นสร้างอุโบสถใหม่ครับปี38นะครับ นี่ฮะ ลุงนะครับพี่นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวน้องทำ2 EP นะครับพี่ๆ จบ EP นี้เดี๋ยวอัพโหลดเสร็จก็เดี๋ยวต่อ EP 2กันนะครับ หลวงพ่อโตวัดสามกอ นี่เหรียญนี้คลาสสิกมากเลยอะ ไม่เคยเห็นนะ ต่อไปเลยนะครับหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกครับนี่เกจิดังอีกแล้วหลวงพ่อยิดหลายๆรุ่นนะครับนิยมกันนะครับหลักร้อยนะครับ เนี่ยจมูกคมๆนะครับเหรียญนี้มีลุงด้วยนะครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกประจวบคีรีขันธ์ครับพี่ๆ นะครับจังหวัดประจวบครับ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกผมว่าหลายๆคนต้องรู้จักแล้วครับ นะครับพระท่านหลายๆรุ่นเป็นพระหลักหลายๆร้อยนะครับซื้อขายกันสากลนะ ครับนี่คมๆนะครับ ด้านหลังครับมีพญาหงส์นะครับนี่ครับ มีลุงประหลอดนะครับพี่ๆนี่ สวยๆสวยๆนะครับ นี่ฮะ สองพระมีลุงนี่ผมชอบ นี่ฮะหน้าใบหน้าท่านคมมากต่อไปครับเป็นเหรียญในหลวงครับรัชกาลที่9ครับเหรียญนี้ปี18นะครับพี่ๆทองแดงครับพี่ๆครับนี่ ฮะพระพักตร์ท่านเต็มครับพี่ๆนะครับนี่ครับ ปี18นะครับ เดี๋ยวน้องก็จะรีวิวเป็น EP ที่2นะครับพี่ๆต่อเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรเพิ่มได้ มีอะไรเพิ่มเติมได้นิดหน่อย อันนี้แล้วกันครับอันนี้พระผงไม่รู้ที่ นะครับอยู่ในกรอบจริงๆผมว่าผมอยากระเบิดกรอบนะเผื่อมีใครอยากได้กรอบ นะครับผมบางทีผมมองไม่เห็น พระสักเท่าไหร่เนี่ยครับเป็นพระผง เคลือบแลกเกอร์เหมือนพระปากน้ำเห็นไหม นะครับ สวยดีอ่ะ อันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศุขนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นล็อกเก็ตร.5นะครับเสด็จพ่อนะครับนี่ครับ นะครับพี่ๆครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP 2ผมขออนุญาตทำต่อกันเลยนะครับผมขออนุญาตปิดคลิปที่1นะเพียงเท่านี้นะครับชอบรายการไหนแคปภาพทักหาน้องได้นะครับตามรายละเอียดที่เราคุยกันเบื้องต้นเนาะนะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ